จากข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ทางไบเดนได้มีการประกาศออกมาว่าจะขอขึ้นภาษีในส่วนของ Capital Gain Tax หรือภาษีกำไรที่ได้จากการขายสินทรัพย์ หรือว่าหุ้น ทำให้ตลาดในวันนั้นเองเนี่ยจากการที่ปรับตัวขึ้นไปเยอะๆเนี่ยกลายเป็นว่าปรับตัวลงมาติดลบในช่วงปิดตลาดนะครับ จริงๆแล้วภาษีในส่วนนี้เป็นในส่วนของทางที่ไบเดนได้มีการหาเสียงตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าภาษีที่จะจัดเก็บนั้นมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวของราคาหุ้นต่อไปอย่างไรบ้างกันครับ เชื่อว่านักลงทุนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จัก หรือว่าไม่คุ้นเคยกับคำว่า Capital Gain Tax หรือการเก็บภาษีกำไรที่ได้จากการขายในตลาดหุ้นออกมา หรือว่าสินทรัพย์ต่างๆนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยภาษีในส่วนนี้เนี่ยหรือว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเราได้รับการยกเว้นนะครับ แต่ก็มีหลายที่ที่มีการจัดเก็บในส่วนนี้อยู่ ซึ่งสหรัฐก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการจัดเก็บในส่วนนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยตอนนี้เขาจัดเก็บอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไบเดนเนี่ยเขาเสนอให้จะมีการจัดเก็บเพิ่มมากขึ้นจาก ยี่สิบ เนี่ยเป็นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้เราต้องมาดูกันครับว่าคนที่จะโดนจัดเก็บภาษีในส่วนนี้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน โดยคนที่จะโดนจัดเก็บจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยจะต้องมีรายได้ที่เกิน หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี คนในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากดูจากฐานภาษีการจัดเก็บของสหรัฐเองในปี สองพันสิบแปด สัดส่วนของประชากรที่อยู่ในฐานภาษีนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แน่นอนครับว่าการขึ้นภาษีในส่วนนี้เกือบเท่าตัวนั้น มันก็คงไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้กับผลกระทบระยะสั้นที่จะเกิดในตลาดหุ้น ทีนี้เราก็มาดูกันครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเองนั้นเนี่ยมันก็มีหลายปีที่มีการเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้นในส่วนนี้ โดยเฉพาะในปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นปีที่เริ่มมีการจัดเก็บภาษีที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นในปี สองพันสิบสอง นั้นเองเนี่ยก็จะมีคนเทขายออกมาเพื่อที่จะทำกำไรก่อนที่จะโดนเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้นนะฮะส่งผลให้ในปี สองพันสิบสอง เองเนี่ยตลาดอยู่ในกรอบนะครับ หรือเราเรียกว่าไซด์เวย์ ก็คือทิศทางไม่ชัดเจน และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในปี สองพันสิบสาม หลังจากที่เริ่มมีการจัดเก็บจริงแล้วเนี่ยตลาดหุ้นกลับกลายเป็นว่าปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ปรับตัวขึ้นสูงกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อีกทั้งถ้าหากเราดูในปี สองพันสิบสอง ที่มีการเทขายออกมา และทำให้ตลาดมีไซด์เวย์นั้นเนี่ยตลาดที่ปรับตัวลงเยอะที่สุดในปีนั้นก็มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ทีนี้เราลองมามองย้อนไปจนถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ที่เริ่มมีการปรับขึ้นภาษีในส่วนนี้ โดยจากภาพเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการทั้งปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงนะครับ โดยสีแดงเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีเวลาการปรับขึ้น ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีการปรับลงนะครับ จริงๆแล้วถ้าหากเรามองภาพยาวๆเองนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าการปรับขึ้นหรือปรับลงภาษีในส่วนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีนัยสำคัญต่อการที่ตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงเท่าไหร่นะครับ มาดูกันครับว่าในช่วงที่มีการปรับขึ้นอัตราภาษีในส่วนนี้เนี่ยที่ติดติดกันทั้งหมด สาม ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก็จะเห็นว่ามีการปรับขึ้นทั้งหมด สาม ครั้งติดต่อกันเลย แต่ตลาดหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีการปรับลดลงในส่วนอัตราของภาษีนี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อมีการปรับอัตราภาษีในส่วนนี้ลดลงไปแล้วเนี่ย มันก็ประจวบเหมาะกับการที่จะเกิด Internet Bubble ในปี สองพัน พอดี ซึ่งก็ทำให้ตลาดลงอยู่ดีนะฮะ ดังนั้นมันก็เห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างการปรับขึ้นภาษีในส่วนของ Capital Gain Tax นั้นเนี่ย ไม่มีนัยสำคัญกับการขึ้นลงของตลาดหุ้นนะครับ จริงๆแล้วสภาวะการปรับตัวขึ้นลงของตลาดหุ้นนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานเป็นส่วนใหญ่ จากการศึกษาในช่วง สาม ปีที่มีความสำคัญนะครับในช่วงที่ผ่านมาของ Goldman Sachs ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และปี สองพันสิบสาม โดยเอาการปรับตัวขึ้นลงของตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมาเฉลี่ยกันนะครับ ก็มาดูกันว่าก่อน หก เดือนแล้วก็หลัง หก เดือน ก่อนที่จะมีการขึ้นภาษีในปีนั้นๆเองเนี่ยตลาดหุ้นจะมีการปรับตัวขึ้นหรือลงอย่างไรนะครับ จากผลการศึกษาที่ออกมาเนี่ยพบว่าก่อน หก เดือนที่จะมีการขึ้นภาษีทั้ง สาม ปีนั้นเนี่ยตลาดก็จะปรับตัวลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่หลังจากที่มีการขึ้นภาษีแล้ว ผ่านไป หก เดือน ตลาดก็จะมีการปรับตัวขึ้นเฉลี่ยทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมไปถึงค่า พี อี ก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วย ในขณะที่ Earning ก็ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้า หก เดือนเองเนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีการเทขายทางกำไรออกมาก่อนในส่วนของภาคครัวเรือนที่มีการลงทุนในหุ้นอยู่นะครับ แต่หลังจากนั้น หก เดือนเนี่ยกลับกลายเป็นว่า คนที่เพิ่งเทขายไปในช่วงเหล่านั้นเนี่ยเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นด้วยซ้ำนะครับ ยิ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการปรับขึ้นอัตราภาษีนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ส่งผลกระทบระยะยาวต่อตลาดหุ้นนะครับ จะเป็นผลกระทบปัจจัยระยะสั้นนะฮะโดยในสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงเอง ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานเป็นสำคัญรวมถึงผลประกอบการของบริษัทที่ทยอยออกมาณช่วงเวลานั้นๆมากกว่าครับ โดยจะมีเพียงหุ้นในกลุ่มที่เราเรียกว่าโมเมนตัมนะครับ หรือว่าหุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามสภาวะตลาด ซึ่งหุ้นในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะมีการปรับตัวขึ้นลงค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามสภาวะปัจจัยพื้นฐานเท่าไหร่ ก็จะเป็นไปตามเทรนด์มากกว่านะครับ ซึ่งหุ้นในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจากการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มที่ว่าหลังจากนั้น หก เดือนเนี่ยก็ยังไม่ค่อย perform ได้ดีเท่าไหร่ หรือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จากภาพที่เล่ามาทั้งหมดย้อนไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าการปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงในส่วนของอัตราภาษีของ Capital Gain Tax ในส่วนนี้เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบแล้วก็หรือมีนัยสำคัญต่อการปรับตัวขึ้นลงของตลาดหุ้น อีกทั้งหลังจากที่มีการปรับขึ้นภาษีจริงๆแล้วเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำอย่างเช่นในปี สองพันสิบสาม นะครับที่ตลาดปรับตัวขึ้นไปกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นผลกระทบระยะสั้นนะครับซึ่งเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ผลกระทบระยะสั้นในช่วงปี สองพันสิบสอง นั้นเนี่ยมีผลขาดทุนสูงสุดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าจะช่วยสนับสนุนให้ตลาดเนี่ยยังคงปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องก็คือว่าเราอยู่ในสภาวะที่ช่วงเศรษฐกิจเนี่ยกำลังฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะมีการ ฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของประเทศพัฒนาแล้วที่ส่งผลให้อัตราผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังคงอัดฉีดอย่างต่อเนื่องประกอบกับอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับต่ำเอื้อให้ ตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะช่วยปรับตัวได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันรวมไปถึงงบบริษัทที่ทยอยประกาศออกมาเนี่ยก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อีกทั้งในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไบเดนในส่วนของ สองจุดสองห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็ยังคงมีอยู่แล้วก็ทยอยอัดฉีดเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้น ภาพหลังจากนี้ต่อไปก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าปัจจัยพื้นฐานที่มาเอื้อต่อสภาวะตลาดให้ปรับตัวขึ้นไปได้หลังจากนี้เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาที่ มีการขายทำกำไรระยะสั้นจากความกังวลต่อการขึ้นภาษีนั้นก็น่าจะปรับตัวต่อไปได้อย่างต่อเนื่องครับ KBank Private Banking ยังคงเชื่อมั่นว่าการลงทุนในระยะยาวและกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์น่าจะช่วยให้พอร์ตสามารถที่จะผ่านพ้นในช่วงที่มีความผันผวนในระยะสั้นไปได้แล้วก็สามารถให้ผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวนะครับอีกทั้ง KBank Private Banking เองที่ให้เน้นลงทุนในกลุ่ม Winner of New Economy Health is Wealth และ Save the World เราก็มีผู้จัดการกองทุนชั้นนำของโลกที่สามารถคัดสรรเลือกหุ้นที่ดีนะครับรวมไปถึงหุ้นในกลุ่มในธีมเหล่านี้เองเนี่ยก็มีปัจจัยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจะช่วยส่งผลให้พอร์ตการลงทุนนั้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้เช่นเดียวกันครับมาติดตามกันครั้งต่อไปครับว่าจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจซึ่งทาง KBank Private Banking จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ